ชีวิตมันก็ไปพลิกอีกระดับหนึ่งอีกคือไออัลบั้มเนี้ย
อืม
โดนจับ
อืม
ก็โดนจับก็คือข้อหาผลิตเพลงที่มีลามกหยาบคาย
สมัยก่อน
อ่า
อนาจารเป็นเราเป็นเขาเรียกว่าเป็น
ยุคแรกอ่ะ
ผลิตเป็นแถบเสียงเว้ยสมัยก่อนหนัง
เข้าใจ
โดนจับเลยเหรอ
โป๊เนี่ยที่ที่เราเป็นคาสเซ็ตอ่ะ
ตำรวจมาจับเลยอย่างเงี้ยเลยเหรอเย็ดเข้
ใช่จริงๆจริงๆตอนนั้นน่ะด้วยความมันเป็น underground แล้วมันใหม่
แล้วมันดังเออ
สำหรับเมืองไทย
อ่าฮะ
ก็คือตำรวจเขาก็ปวดหัวเว้ยคือเขาโดนสั่งมาอีกทีว่าให้ให้มาให้มาปราบให้ให้มาจับ
ให้จับให้ได้อ่ะ อืม
ไอ้ไอ้เทปอันเนี้ยแล้วด้วยความที่มันเป็นของใหม่ในเมืองไทยที่ที่มันร้องหยาบคาย
อืมอืมยุคนั้น
เขาไม่รู้ว่าจับข้อหาอะไรตอนนั้นน่ะ
แล้วมาจับข้อหา
อ่า
เพราะเรามาจับเนี่ยข้อหานี่ไงอันแรกของประเทศไทยผลิตแถบเสียงที่มีคำลามกอนาจารหยาบคายเผยแพร่ในที่สาธารณะและเด็กอายุต่ำกว่า
หยาบคาย
สิบแปดปี
อ่า
เข้าเข้าไปรอประกัน
อืม
ประมาณสี่ชั่วโมงเพราะว่ามันเป็นมันเป็นเคสแรกอะเป็นการทำผิดครั้งแรกก็คือเข้าไปเข้าไปนั่งในคุกจริงๆสี่ชั่วโมง
โดนไอ้นี่ไหม โดนโดนโดนตูดไหม มันมี